ฮะ โห
โอ้ว้าว
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจักรวาลที่แบบว่า เอ่อ ทฤษฎีเดิมที่เรารู้จักกันดีเนี่ย มันเริ่มจะเออเออหน่อยแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ไอ้ทฤษฎี Big Bang หรือ Big Bang ที่เราท่องกันมาเลยว่า ทุกอย่างเริ่มจากจุดเล็กๆ จุดเดียวแล้วก็ปุ้ง
ใช่ค่ะ
ระเบิดขยายตัวออกมาเป็นจักรวาลที่เราเห็นเห็นกันอยู่ ภาพจำมันคือเหมือนพลุลูกใหญ่ ๆ เลยนะ
ใช่เลยค่ะ คือ Big Bang นี่ถือว่าเป็นแบบจำลองหลักที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ อธิบายอะไรได้เยอะแยะเลย
ครับ เช่น
ก็อย่างการขยายตัวของเอกภพ หรือว่าการมีอยู่ของรังสีไมโครเวฟพื้นหลัง หรือ ซี เอ็ม บี อะนะคะ ที่เหมือนเป็นเสียงสะท้อนจากการระเบิดครั้งนั้น
อือฮึ
หรือแม้แต่สัดส่วนของธาตุเบาๆ พวกไฮโดรเจน ฮีเลียม ในช่วงแรก ๆ ของจักรวาล ก็อธิบายได้ค่อนข้างดี เป็นเสาหลักของวงการมานานเลยค่ะ
แต่นั่นแหละครับ ประเด็นคือ พอมีข้อมูลใหม่ๆ เข้ามา โดยเฉพาะจากกล้อง James Webb หรือ เจ ดับเบิลยู เอส ที เนี่ย
อืม ค่ะ ตัวนี้ข้อมูลเยอะมาก
ครับ แล้วก็การวัดค่าอะไรต่างๆ ที่มันแม่นยำขึ้นมากๆ เนี่ย มันเริ่มทำให้ไอ้ภาพพลุลูกเดียวแตกกระจายนี้เอ่อดูจะมีปัญหา
ใช่ค่ะ
หรืออย่างที่เอกสารที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ใช้คำว่ามันเริ่มจะเออเออแล้ว
ใช้คำได้เห็นภาพเลยนะคะ
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาสำรวจแนวคิดใหม่ที่แบบสุดขั้วมากๆ ที่อยู่ในเนื้อหาพวกนี้ ที่เขาพยายามจะอธิบายรอยร้าวที่ว่านี้แหละครับ
ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็สำคัญมากนะคะในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ครับ
คือพอแบบจำลองมาตรฐานเริ่มเจอข้อมูลที่ไม่สอดคล้องเนี่ย มันก็เป็นสัญญาณว่าเออ เราอาจจะต้องปรับปรุงความเข้าใจเดิม หรือบางทีอาจจะต้องคิดนอกกรอบไปเลย
ต้องหาแนวคิดใหม่
ใช่ค่ะ เพื่อให้ภาพรวมมันสมเหตุสมผลมากขึ้น การมีสมมุติฐานทางเลือกมาเลยจำเป็นมาก ๆ ในการขับเคลื่อนความรู้ไปข้างหน้าค่ะ
ๆ โอเค งั้นเรามาแกะรอยร้าวที่ว่ากันเลย เอกสารที่เราดูกันอยู่นี้เขาชี้ไปที่ปัญหาอะไรบ้างครับ ที่ทำให้ทฤษฎีบิ๊กแบงเดิมๆมันดูสั่นคลอน
ค่ะ หลักๆ เลยที่เนื้อหานี้เน้นๆ นะคะ มีอยู่หลายข้อเลย ข้อแรกที่ฮือฮาสุดๆ ก็คือการค้นพบของ เจ ดับเบิลยู เอส ที นั่นแหละค่ะ
ครับ ที่ว่าเจอกาแล็กซี่
ใช่ค่ะ ที่เจอกาแล็กซีที่ดูแก่เกินวัย หรือแบบว่าโตเต็มที่แล้วทั้งๆที่อยู่ในยุคที่จักรวาลเอ่อควรจะยังเป็น baby อยู่เลย
เบบีคือแค่ไหนครับ
คือแค่ไม่กี่ร้อยล้านปีหลังบิ๊กแบงเองค่ะ แป๊บเดียวจริงๆ ในสเกลจักรวาล
อ่ะเฮ้ย โตไวไปเหรอครับ คือปกติมันควรจะค่อยๆ โตใช่ไหมฮะ ทำไมเจอของใหญ่เร็วๆ ถึงเป็นปัญหาล่ะครับ
คือตามความเข้าใจเดิมนะคะ หลังบิ๊กแบงเนี่ยทุกอย่างมันร้อนมากๆ แล้วมันก็ค่อยๆเย็นลง สสารก็ค่อยๆจับตัวกัน
อือหือ
จากก้อนเล็กๆก่อนเหมือนฝุ่นรวมเป็นหิน แล้วหินก็รวมกันเป็นดาว เป็นกาแล็กซี่แคระแล้วพวกกาแล็กซี่แคระเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆ ชนกัน รวมร่างกัน
ค่อยๆ ฟอร์มตัว
ใช่ค่ะ กลายเป็นกาแล็กซี่ใหญ่ ๆ อย่างปัจจุบัน กระบวนการนี้มันควรจะใช้เวลานานมาก เป็นพันล้านปีนู่นเลย
นานเลยนะนั่น
ใช่ค่ะค่ะ เจ ดับเบิลยู เอส ที ดันไปเจอกาแล็กซีที่แบบมวลเยอะมาก โครงสร้างซับซ้อนเหมือนโตมานานแล้ว ทั้งที่อยู่ในช่วงเวลาแป๊บเดียวหลังบิ๊กแบง
เหมือนเจอเด็กอนุบาลแต่มีกล้ามมีหนวด
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือมันผิดไทม์ไลน์ไปเยอะเลย
อื้อหือเห็นภาพเลย มันเหมือนข้ามขั้นการเติบโตไปเลยนะ แล้วปัญหาต่อมาล่ะครับ ในเอกสารเรียกว่า Hubble tension ความตึงเครียด Hubble
ใช่ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าตึงเครียด
<laughs> ครับ มันคือเรื่องอะไรครับ
มันเป็นความขัดแย้งของตัวเลขที่สำคัญมากตัวหนึ่งค่ะ คือค่าคงที่ฮับเบิลหรือ เอช ศูนย์ ที่บอกว่าจักรวาลปัจจุบันเนี่ยกำลังขยายตัวเร็วแค่ไหน
ครับ อัตราการขยายตัว
ใช่ค่ะ ปัญหาคือพอเราใช้วิธีวัดค่านี้ด้วยเทคนิคที่ต่างกัน สอง แบบหลักๆ ซึ่งเหมือนมองจักรวาลคนละช่วงอายุกัน
อ๋อ วัดจากคนละยุค
ประมาณนั้นค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้มันดันไม่เท่ากัน แล้วก็ต่างกันแบบมีนัยสำคัญทางสถิติด้วย ไม่ใช่แค่คลาดเคลื่อนนิดหน่อย
วัดคนละแบบได้ค่าไม่เท่ากัน มันต่างกันยังไงครับ ช่วยขยายความนิดนึงครับ
คือถ้าเราวัดค่า เอช ศูนย์ จากวัตถุในจักรวาลยุคปัจจุบันหรือที่อยู่มันข้างใกล้เราหน่อยนะคะ
ครับ
เช่น
เช่น
ดาวฤกษ์ประเภทดาวแปรแสงเซฟิอิดหรือว่าซูเปอร์โนวาประเภท ไอ เอ พวกนี้เราจะวัดระยะทางได้ค่อนข้างแม่นยำ
อือหือ
ค่า เอช ศูนย์ ที่ได้จากวิธีนี้มันจะค่อนข้างสูงค่ะ บ่งบอกว่าจักรวาลกำลังขยายตัวเร็ว
โอเค เร็ว
แต่พอเราไปคำนวณค่า เอช ศูนย์ โดยใช้ข้อมูลจากจักรวาลยุคแรกเริ่มคือ ใช้ข้อมูลจากแสงที่เก่าแก่ที่สุดอย่างรังสีไมโครเวฟพื้นหลังหรือ ซี เอ็ม บี
อ๋อ แสงแรกสุด
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นภาพจักรวาลตอนอายุแค่ประมาณ สามแสน กว่าปีเอง ค่า เอช ศูนย์ ที่คำนวณจากข้อมูล ซี เอ็ม บี เนี่ยมันกลับได้ค่าที่ต่ำกว่า
อ้าว
หมายความว่าจักรวาลควรจะขยายตัวช้ากว่าที่วัดได้จากวิธีแรก
ไม่เท่ากันซะงั้น
ใช่ค่ะ ความไม่ลงรอยกันตรงนี้แหละที่เรียกว่า Hubble tension เหมือนเราวัดความเร็วรถคันเดียวกันด้วยเรดาร์สองตัว แต่ได้ค่าไม่เท่ากันเป๊ะ
โห ทั้งๆที่ควรจะเท่ากันตามกฎฟิสิกส์ที่เราเข้าใจเนาะ
ถูกต้องค่ะ มันก็เลยเป็นปัญหาใหญ่
ที่เกี่ยวกับ ซี เอ็ม บี ที่เอกสารพูดถึงความผิดปกติ หรือบางทีมีคำชวนขนลุกอย่าง Axis of Evil แกนแห่งความชั่วร้ายนี่มันอะไรอีกครับเนี่ย
ค่ะ คำนี้ฟังดูน่ากลัวเนาะ แต่จริง ๆ มันเป็นชื่อเรียกแบบติดตลกนิดนิดนึงของความผิดปกติที่เจอใน ซี เอ็ม บี ค่ะ
ครับ แล้ว ซี เอ็ม บี นี่คืออะไรนะครับ ย้ำอีกที
ซี เอ็ม บี หรือรังสีไมโครเวฟพื้นหลังเนี่ย มันคือแสงแรกสุดที่เดินทางมาถึงเราได้ หลังจากจักรวาลมันเย็นลงจนโปร่งใสพอที่แสงจะเดินทางได้
อือหือ
ตามทฤษฎีบิ๊กแบงมาตรฐานเนี่ย เราคาดว่ารังสีนี้ควรจะดูเหมือนกันหมดทุกทิศทาง หรือที่เรียกว่า isotropic
ครับ ควรจะสมมาตร
ใช่ค่ะ หรือถ้าจะมีความแตกต่างของอุณหภูมิบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆ มันก็ควรจะเป็นไปแบบ สุ่มๆ กระจายตัวเท่า ๆกัน
ไม่มีรูปแบบพิเศษ
ไม่ควรจะมีค่ะ แต่พอเราวิเคราะห์ข้อมูล ซี เอ็ม บี ที่ได้จากดาวเทียมอย่าง ดับเบิลยู เอ็ม เอ พี หรือ PLUNGS ละเอียดมาก ๆ กลับพบเอ่อความผิดปกติหรือ anomalies บางอย่างที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น
ความผิดปกติแบบไหนครับ มันดูไม่สม่ำเสมอยังไง
อย่างเช่นการมีหย่อมร้อนเย็นบนแผนที่ ซี เอ็ม บี ที่มันมีขนาดใหญ่กว่าที่ทฤษฎีทำนายไว้เยอะเลย
อ๋อ ขนาดมันผิดปกติ
ใช่ค่ะ หรือที่แปลกกว่านั้นคือ การกระจายตัวของหย่อมพวกนี้ มันดูเหมือนจะไม่ได้เป็นไปแบบสุ่มจริง ๆ แต่เหมือนจะมีการเรียงตัวไปในทิศทางบางอย่าง ที่ดูเป็นแกนพิเศษพาดผ่านท้องฟ้า
มีแกน
ค่ะ ซึ่งไอ้แกนที่ว่าเนี่ย บางคนก็เลยเรียกชื่อแบบติดตลกปนน่ากลัวว่า axis of evil
อ๋อ ที่มาของชื่อ
ใช่ค่ะ ที่เรียกแบบนี้เพราะว่าการมีอยู่ของแกนหรือทิศทางพิเศษแบบเนี้ยมันไปท้าทายหลักการพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ของจักรวาลวิทยาเลย คือหลักการแห่งจักรวาล หรือ cosmological principle
ครับ ที่ว่าจักรวาลควรจะเหมือนกันหมด
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่ามองไปทางไหน หรืออยู่ที่ไหน ในสเกลใหญ่ ๆ จักรวาลควรจะหน้าตาเหมือนกันหมด การมีแกนนี้อยู่มันเหมือนบอกว่า จักรวาลแอบมีทิศทางโปรด ซึ่งเอ่อไม่ควรจะเป็นแบบนั้นตามความเข้าใจเดิมค่ะ
สรุปก็คือทั้งเรื่องกาแล็กซี่โตเร็วเกินไป ถ้าการขยายตัวที่วัดยังไงก็ไม่ตรงกันสักที แล้วยังจะมีรูปแบบแปลกๆ ในแสงแรกสุดของจักรวาลอีก
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้ที่เอกสารรวบรวมมาเนี่ย มันกำลังส่งสัญญาณว่า แบบจำลองบิ๊กแบงที่เราใช้ใช้กันอยู่ มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ หรือมีอะไรผิดพลาดตรงไหนสักแห่ง
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อสังเกตการเหล่านี้ ที่เนื้อหานี้เน้นย้ำ มันเหมือนเป็นรอยร้าวที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ บนกำแพงทฤษฎีเดิมนะคะทำให้ต้องหันมาสนใจอย่างจริงจัง และก็เริ่มมองหาคำอธิบายใหม่ๆ กัน
และนี่แหละครับคือจุดที่เรื่องมันเริ่มจะพีคสุดๆ เพราะเนื้อหาที่เรากำลังเจาะลึกกันอยู่เนี่ย ไม่ใช่แค่ชี้ปัญหาเฉยๆ แต่เสนอแนวคิดทางเลือกที่ต้องบอกว่าหลุดโลกไปเลย
ค่ะ แนวคิดนี้ค่อนข้างจะแตกต่างมาก ๆ
คือบอกว่าจักรวาลอาจจะไม่ได้เกิดจากปุ้งเดียวจบแบบบิ๊กแบงแต่อาจจะมีกระบวนการคล้ายๆ กับการแบ่งตัวของเซลล์ เขาเรียกมันว่า Cellular Universe Hypothesis หรือสมมุติฐานจักรวาลแบบเซลล์
สิ่งที่น่าสนใจมากในแนวคิดนี้นะคะ ซึ่งเอกสารนี้ก็อธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดเลย คือมันพยายามจะวาดภาพที่ต่างจากจุดกำเนิดเดียวแบบเดิมๆไปเลย
ครับ ต่างยังไงครับ
หรือผ่านกระบวนการอะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้แน่ชัด มันสามารถแตกตัวหรือแบ่งตัวออกมาเป็นจักรวาลลูกใหม่ ๆ ได้
เหมือนเซลล์เลย
ใช่ค่ะ อย่างเช่นแบ่งเป็น Universe C และ Universe D กระบวนการนี้เขาเทียบกับการแบ่งเซลล์ในสิ่งมีชีวิตเลยค่ะ
โห ฟังดูเหมือนนิยายไซไฟเลย แค่คิดภาพตามก็อลังการแล้ว แล้วไอ้โครงสร้างใยแมงมุมยักษ์ที่เราเห็นเป็นโครงข่ายกาแล็กซี่ในจักรวาล ที่เรียกว่า Cosmic Web เหรอครับ แนวคิดนี้มองว่ามันคืออะไร
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ตามแนวคิดที่นำเสนอในเอกสารนี้นะคะ โครงข่ายจักรวาลอยู่ Cosmic Web ที่เราเห็นเป็นเส้นใยกาแล็กซี่กับสสารมืดเชื่อมกันเป็นร่างแห แล้วก็มีช่องว่างใหญ่ ๆ คั่นอยู่เนี่ย
ครับ ที่เหมือนใยแมงมุม
ใช่ค่ะ อาจจะไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ของการที่สสารค่อยๆ จับกลุ่มกันหลังบิ๊กแบงแต่ถูกตีความใหม่ว่ามันอาจจะเป็นเสมือนรอยต่อหรือขอบเขต boundaries ระหว่างเซลล์จักรวาลต่างๆ ที่เกิดจากการแบ่งตัวต่อเนื่องกันมา
อ๋อ เหมือนเป็นผนังเซลล์หรือเยื่อหุ้มที่กั้นระหว่างจักรวาลลูกที่เพิ่งแบ่งตัวออกมา
ลักษณะนั้นเลยค่ะ สมมุติฐานนี้มองว่า โครงสร้างขนาดใหญ่ที่เราเห็นเป็น pattern แบบนี้อาจจะเป็นเหมือนเอ่อแผลเป็นหรือร่องรอยทางกายภาพที่หลงเหลือจากกระบวนการแบ่งตัวของจักรวาลแม่ในอดีต
โห
ทำให้โครงสร้างพวกนี้มันมีอยู่ตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาทีหลังเหมือนในแบบจำลองเดิมค่ะ
ฟังดูพลิกความเข้าใจเดิมไปเยอะเลยนะครับ แล้วแนวคิดจักรวาลเซลล์นี่ มันช่วยอธิบายปัญหาของ Big Bang ที่เราคุยกันตอนต้นได้ยังไงบ้างครับ เอาเรื่องกาแล็กซี่โตเร็วกว่ากำหนดก่อนเลย
ประเด็นนี้แนวคิดที่นำเสนอในเอกสารให้คำอธิบายที่น่าสนใจมากค่ะ คือกาแล็กซี่ใหญ่ ๆ ที่ เจ ดับเบิลยู เอส ที เจอน่ะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเริ่มสร้างตัวเองจากศูนย์ หลังจากการเกิดหรือการแบ่งตัวของเซลล์จักรวาลเรา
อืมฮึ
แต่มันอาจจะได้รับมรดกมาเลย
มรดก
ใช่ค่ะ สืบทอดโครงสร้างพื้นฐานบางอย่าง หรือเมล็ดพันธุ์ของโครงสร้างขนาดใหญ่ มาจากจักรวาลแม่โดยตรง ในตอนที่มันแบ่งตัวเหมือนเซลล์ลูกได้ ดี เอ็น เอ จากเซลล์แม่นะคะ
อ๋อ เหมือนมีต้นทุนมาแล้ว
ใช่ค่ะ ทำให้พวกมันมีต้นทุนที่ดีกว่า สามารถก่อตัวแล้วก็เติบโตจนใหญ่ได้เร็วกว่าที่เราคาดไว้ในแบบจำลองเดิม ที่ทุกอย่างต้องเริ่มจากศูนย์ จากสภาวะที่เกือบจะเรียบสนิท
เหมือนได้สมบัติจากรุ่นแม่มา ไม่ต้องเริ่มสร้างฐานะใหม่ เออ อันนี้ฟังดูมีเหตุผลเหมือนกันนะ แล้วเรื่อง Hubble tension นะครับ ที่ค่า เอช ศูนย์ มันวัดได้ไม่เท่ากัน แนวคิดเซลล์จักรวาลจากเอกสารนี้มีคำอธิบายไหมครับ
มีค่ะ เนื้อหานี้เสนอว่า ความไม่สอดคล้องกันของค่า เอช ศูนย์ อาจจะอธิบายได้ด้วยตำแหน่งของผู้สังเกตการณ์ก็คือเรานี่แหละค่ะ
ตำแหน่งเรา
ใช่ค่ะ ถ้าเราบังเอิญอยู่ในจักรวาลเซลล์ของเรา ในบริเวณที่ค่อนข้างใกล้กับขอบเขตหรือรอยต่อที่แบ่งเราออกจากเซลล์จักรวาลอื่น
ครับ
การวัดอัตราการขยายตัวในทิศทางต่างๆ หรือในระยะทางที่ต่างกัน ซึ่งก็เหมือนมองย้อนเวลาไปต่างกัน อาจจะได้รับอิทธิพลจากเอ่อพลวัตหรือแรงอะไรบางอย่างที่ขอบเขตนั้น
อ๋อ ทำให้วัดค่าไม่เท่ากัน แปลว่าค่า h น้อยที่เราวัดได้ อาจจะไม่ใช่ค่าสากลจริง ๆ แต่อาจเป็นค่าเฉพาะที่ขึ้นอยู่กับว่า เราอยู่ตรงไหนในเซลล์จักรวาลของเรางั้นเหรอครับ
ก็เป็นไปได้ตามแนวคิดนี้นะคะ มันเปิดความเป็นไปได้ว่าอัตราการขยายตัว อาจจะไม่ได้สม่ำเสมอเท่ากันหมดในทุกที่ทุกเวลา ขึ้นอยู่กับโครงสร้างแบบเซลล์ และตำแหน่งของเราในโครงสร้างนั้น
ต่างจากเดิมที่คิดว่ามันควรจะเท่ากันหมดในภาพรวม
ใช่ค่ะ ต่างจากแบบจำลองมาตรฐานที่มักจะสมมุติแบบนั้น
แล้วพลังงานมืดล่ะครับไอ้พลังงานปริศนาที่เชื่อว่าเป็นตัวเร่งให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้นในปัจจุบันเนี่ย แนวคิดนี้มองมันว่ายังไงครับ เพราะนี่ก็เป็นอีกปัญหาใหญ่เหมือนกัน
นี่ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมากค่ะ เอกสารนี้นำเสนอคำอธิบายที่ต่างออกไปอีกแล้ว
ครับ
คือแทนที่จะมองว่าพลังงานมืดเป็นพลังงานลึกลับอะไรบางอย่าง ที่แทรกซึมอยู่ทั่วไปในอวกาศอย่างสม่ำเสมอเหมือนค่าคงที่จักรวาลหรือพลังงานสุญญากาศ
ครับ
แนวคิดจักรวาลเซลล์นี้เสนอว่า แรงผลักที่ทำให้การขยายตัวมันเร่งขึ้น อาจจะเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาที่ขอบเขตระหว่างเซลล์จักรวาลเหล่านี้เองค่ะ
แรงผลักจากขอบเขต หมายความว่ายังไงครับ
ลองนึกภาพคล้ายๆ กับแรงตึงผิวของของเหลว หรือว่าแรงดันที่เกิดขึ้นเวลาเซลล์ชีวภาพมันกำลังแบ่งตัวหรือขยายขนาดนะคะ
อือฮึ
สมมุติฐานนี้มองว่า ขอบเขตระหว่างเซลล์จักรวาลอาจจะมีคุณสมบัติทางกายภาพบางอย่างที่สร้างแรงผลักออกมา ซึ่งแรงผลักนี้เองที่อาจจะเป็นต้นตอของสิ่งที่เราสังเกตเห็นว่าเป็นพลังงานมืด
เปลี่ยนไปเลยนะ
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนจากการมองว่าเป็นพลังงานที่อยู่ในเนื้อจักรวาล ไปการมองว่าเป็นผลมาจากปฏิสัมพันธ์ที่เปลือกหรือรอยต่อของจักรวาลเซลล์แทน
โห จากพลังงานล่องลอยกลายเป็นแรงจากขอบเขตเซลล์จักรวาลแทน ฟังดูเป็นรูปธรรมขึ้นนิดหนึ่ง แต่ก็ยังลึกลับอยู่ดีนะครับ และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ถ้าให้ลองสรุปเปรียบเทียบภาพใหญ่ ๆ เลย ระหว่างทฤษฎีเก่ากับแนวคิดใหม่ที่เอกสารนี้นำเสนอมันจะต่างกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ทฤษฎีเก่าหรือ Big Bang มาตรฐานเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนการจุดพลุครั้งยิ่งใหญ่ครั้งเดียว ทุกอย่างเกิดจากจุดเริ่มต้นหรือ singularity ที่ร้อนและหนาแน่นสุดๆ แล้วก็ระเบิดปุ้ง ขยายตัวออกไป
ปุ้งเดียว แล้วก็กระจาย
ใช่ค่ะ ขยายเร็วตอนแรกแล้วก็อาจจะช้าลงหน่อย ก่อนจะกลับมาเร่งอีกครั้งเพราะพลังงานมืด ทุกสิ่งทุกอย่างมีจุดกำเนิดร่วมกันณจุดนั้น แล้วก็วิวัฒนาการไปตามกฎเดียวกันหมด
ครับ ภาพจำเดิม
ส่วนแนวคิดใหม่ที่นำเสนอในเอกสารนี้ หรือจักรวาลแบบเซลล์เนี่ย ภาพมันต่างออกไปมากเลย
ๆ ครับ
มันไม่ได้เริ่มจากจุดเดียว แต่อาจจะมีจักรวาลแม่หรือโครงสร้างที่ใหญ่กว่าอยู่ก่อน ซึ่งสามารถแบ่งตัวหรือแตกหน่อ สร้างจักรวาลลูกใหม่ ๆ ขึ้นมาได้
เหมือนสิ่งมีชีวิต
คล้ายๆค่ะ จักรวาลที่เราอยู่อาจจะเป็นแค่เซลล์หนึ่งในโครงสร้างที่ใหญ่กว่านั้น โครงสร้างที่เราเห็นอย่าง Cosmic Web ก็อาจจะเป็นร่องรอยการแบ่งตัว พลังงานมืดก็อาจจะเป็นแรงผลักที่ขอบเขตเซลล์
เหมือนเซลล์เก่าแบ่งตัวสร้างเซลล์ใหม่
ใช่ค่ะ เป็นกระบวนการที่อาจจะต่อเนื่องแล้วก็ซับซ้อนกว่าการระเบิดครั้งเดียวจบค่ะ
จักรวาลเซลล์ ที่แบ่งตัวเพิ่มจำนวนได้ เจตบันฟังดูเหมือนจักรวาลมีความเป็นชีวภาพขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ตามนัยยะที่เอกสารนี้ชี้ให้เห็น มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อจักรวาลแบบพลิกฝ่ามือเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ค่ะ จากเดิมที่เรามองว่าจักรวาลเป็นแค่สภาวะทางกายภาพที่เกิดขึ้น ขยายตัวแล้วก็อาจจะจบลงแบบใดแบบหนึ่ง กลายเป็นว่าจักรวาลอาจจะเป็นระบบที่มีพลวัตมากๆ และอาจจะมีความสามารถในการสืบทอด หรือผลิตซ้ำตัวเองได้ในรูปแบบของการแบ่งตัว
ในเอกสารถึงกับใช้คำเปรียบเปรียที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับว่าจักรวาลไม่ได้แค่ดำรงอยู่ แต่อาจจะเหมือนสิ่งมีชีวิตในแง่ที่มันสามารถมีลูกได้
ใช่ค่ะ
จักรวาลแม่ A ให้กำเนิดจักรวาลลูก C กับ D
อืม
โหแค่คิดตามก็ว้าวแล้ว
ใช่ค่ะ นั่นเป็นการใช้ภาษาเชิงเปรียบเทียบเพื่อเห็นความแตกต่างในระดับปรัชญาของแนวคิดเลยนะคะ แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงสมมุติฐานที่ยังเอออยู่ในช่วงเริ่มต้นมาก
ครับ ยังใหม่มาก
ๆ ค่ะ ต้องการการตรวจสอบ การหาหลักฐานมายืนยันหรือคัดค้านอีกเยอะมากๆ แต่ว่ามันก็เปิดมุมมองที่กระตุ้นความคิดได้ดีจริง ๆ ค่ะว่า ธรรมชาติแท้ๆของจักรวาลอาจจะซับซ้อน แล้วก็น่าพิศวงกว่าที่เราเคยคิดไว้มาก
สรุปการคุยกันแบบเจาะลึกของเราวันนี้ก็คือการสำรวจแนวคิดสุดท้าทายที่เรียกว่าจักรวาลแบบเซลล์นี่แหละครับ
ค่ะ
ซึ่งนำเสนอแผนเนื้อหาที่เราได้มา
ค่ะ
โดยแนวคิดนี้พยายามจะเข้ามาตอบโจทย์หรืออธิบายปัญหาที่ทำให้ทฤษฎีบิ๊กแบงเดิม เริ่มดูเออเอออย่างที่ว่าไป
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกาแล็กซี่โตไวปัญหา Hubble tension หรือรอยประหลาดใน ซี เอ็ม บี
ถูกต้องค่ะ และสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าณจุดนี้นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ แนวคิดที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพิจารณากันอยู่นะคะ เพื่ออธิบายข้อมูลใหม่ ๆ ที่มันท้าทายแบบจำลองเดิม
ครับ ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
ไม่ใช่ค่ะ มันสะท้อนกระบวนการทำงานของวิทยาศาสตร์ที่ดี ที่เมื่อเราเจอข้อมูลที่ไม่เข้ากับทฤษฎีเดิม เราไม่ได้ปัดทิ้ง แต่เราพยายามหาทางปรับปรุง แก้ไขหรือกระทั่งเสนอโครงสร้างความคิดใหม่ทั้งหมด เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติได้ถูกต้องและครอบคลุมที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ซึ่งมันก็น่าตื่นเต้นนะครับ ที่ได้เห็นว่าความเข้าใจเรื่องจักรวาลของเรามันยังไม่หยุดนิ่งจริง ๆ และเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า
คะ
ถ้าสมมติเล่น ๆ ว่าแนวคิดเรื่องจักรวาลแบ่งตัวแบบเซลล์ที่เอกสารนี้นำเสนอ มันมีส่วนถูก หรือเป็นไปได้จริงคำถามชวนคิดต่อยอดที่น่าสนใจมาก ๆ แต่ยังไม่มีคำตอบในการคุยของเราวันนี้ก็คือ
คืออะไรคะ
แล้วกระบวนการแบ่งเซลล์ของจักรวาลเนี่ย มันจะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเหรอ หรือมันมีจุดจบไหม แล้วจักรวาลแม่เดิมล่ะ หายไปไหน หรือกลายเป็นอะไรไป มันเหมือนคำถามว่าเซลล์แรกของสิ่งมีชีวิตมาจากไหนเลยนะครับ
โอ้โห นั่นเป็นคำถามระดับสุดยอดเลยค่ะ <laughs> และแน่นอนว่าเรายังไม่มีคำตอบจริงๆ
ครับ
ถ้าสมมุติฐานนี้มันมีน้ำหนักมากขึ้นในอนาคตนะคะ มันจะเปิดประตูไปสู่คำถามใหม่ๆ ที่ลึกซึ้งกว่าเดิมอีกมากมายเลย เกี่ยวกับธรรมชาติพื้นฐานของความเป็นจริง โครงสร้างของเอกภพในสเกลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะจินตนาการได้ แล้วก็อาจจะรวมถึงชะตากรรมสุดท้ายของทุกสิ่งทุกอย่างด้วยค่ะ
ก็เป็นประเด็นให้เราและผู้ฟังลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ ว่าจักรวาลที่เราอาศัยอยู่นี้ อาจจะมีความซับซ้อน มีความเป็นไปได้ที่น่าทึ่ง และอาจจะมีชีวิตในแบบที่เราคาดไม่ถึง มากกว่าที่ตำราเล่มเก่าเคยบอกไว้เยอะเลย
น่าคิดมากๆค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับช่องด้วยนะครับ แล้วมาเมาส์กันต่อว่าเซลล์จักรวาลมันจะแบ่งตัวต่อไปอีกกี่รอบ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ